You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement.
จริงเลยวัน นี้
Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading.
งานเขาจริงเลยเนี่ย สวัสดีครับวันนี้มาพงบุฟเฟ่ต์ งานนี้ก็ นะครับเดี๋ยวไป ว่ากันหน้างานค่าเสียหาย 1,000 บาท งานของน้าเปียกบางปืนมาลุยกันวันนี้ ทะเล ลมแรงก็เข้าบอกกันครับ ไป ลุยกัน โย
เห็นไม้ใช่ไหม
นะครับเต็ม สไลด์ขึ้นนี่สไลด์ขึ้นนี่ โอเค โหบลักเลยอะ มา gripper ดึงขึ้นมาก่อนโอเค กูว่าแล้วว่าช่อน อุ๊ย อุ๊ย ปั๊มไว้ปั๊มไว้ปั๊มไว้ มาขึ้นตรงนี้ได้ครับ
ตัวใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่ครับ
พันเด้อนะช้างพันเด้อ
โอ้โหนะช้างปลาใหญ่เลยดิอย่างเงี้ย
<laughs>
ตกปลาแพงเลย
โอ้โหโดน ไงโดนแล้ว
ลงฝั่งนี้
มาแล้ว
ตั้มหยิบให้หน่อยเกี่ยวหลัง
เกี่ยวหลังเหรอ ไอ้เหี้ยไปไหนวะ มึงมานี่มึงมาพิง มึงมาพิงตรงนี้ ไปไงไอ้สัส กูเหี้ยใหญ่ ใหญ่ชิบหาย ไปลนเร็ว
ทางที่ขอยืมกิน
ไป
ก็ลนใจแป้วเลยคันหัก
โอ้ย เดี๋ยวก็ชินหักแล้ว 2-3 คันน่ะ
พ่วงชมวยชมวย นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ไงโอ้โหนี่ไงโปร
นี่ไง มันอยู่ใกล้ๆนี่แหละ นี่ไงมันอยู่ใกล้ๆนี่แหละ ม้วนอยู่เมื่อกี้นี่ไม่ยอมกัด
เดี๋ยวนะขึ้นมาเดี๋ยวเกี่ยวเขา
ไม่ใช่กูเห็นมันคายเหยื่อ
อ๋อโอ้โหเหี้ยคุณย่า
อุ้ยโอ้โหม้วนกลับมาครับนอกแล้ว มันไหม
พี่ไปเข้าหน่อย
ต้องคีบต้องคีบไม่คีบไม่ได้
มีพา
เกี่ยวดิ กูว่าตัวกูยาวนะ โอเคมันจะไหลลงบ่อ <laughs> ผมน่าจะไหลลงบ่อ <laughs> เอาหลุดพอดี
อุ้ยหลุดพอดีเลยอุ้ยขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับ โอเคโอเคพิงตะลิ่งเลยพิงตะลิ่งเลย พิงตะลิ่งตรงนี้ ไม่เป็นไรพิงปลากระพงมันแพ้พิงตะลิ่งพอพิงแล้วมันไม่ดิ้น เอ้ยตีปลั๊กแล้วนี่หว่า พี่ได้ใช้มั่งไม่ใช่เหรอเฮ้ยลองช็อกอยู่วะ ช็อกอยู่วะเอาโอเค
ชกเล็ก 30 ปอนด์
เฮ้ยมันไม่ได้ช็อกไม่ได้อยู่ในปาก โอ้ยสวย เอาปลาขึ้นไปก่อน
น้ำมันตื้นไหมคะ ไอ้นั่นน้ำมันตื้น
เริ่มกลับมาอีกแล้ว โดนแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้วตัวแรกใช่ไหมครับเนี่ย
ตัวแรกเลยครับกัดทีแรกเลยเนี่ย กัดตั้งแต่ดอกแรกเลยน้ำเช้า โอ้ยปลาตัวนี้ตายแน่
ลงคอ
ลงคอเคาะ ขึ้นตรงนี้เลยเพื่อน สวย เต็มปากเต็มปาก
ปักครับลิฟเลต
เอ้ยโดดขึ้นมาเลย สวยงาม เฮ้ยมันนินแดกเหยื่อไอ้สัส
ขอบใจมากครับ
แลกกระพงตวงเว้ย ประดินดุจัดเลยบ่อนี้ เต็มปาก
ลิฟเลตครับ
เพื่อนใจเย็น ใจเย็นเพื่อน
ตัวอะไรครับลิฟเลต
เกี่ยวนะตัวเนี้ยใจเย็นเพื่อนดีดีดีงามงามพองามเดี๋ยว ไปยืนตรงหัวตอนนี้
โอ้โหไปนู่นเลย มันล้ม
นี่เดินมาหาสวิง ขออนุญาตครับ
อันนี้เหยื่ออะไรเนี่ย
ยืมเถอะ
ลิฟเลตครับ
เปอร์เซ็นต์เกี่ยวสูง
ไม่ค่อยกล้าตักด้วยอย่างนี้มันชอบติดสวิงอ่ะ
เกี่ยวตัว
ใช่ชอบติดสวิง
น้าตักเลย
ใช่ครับไม่เป็นไร
ผมไม่กล้าตัก
เดี๋ยวผมจัดการเองครับ ปักเงาใช่ไหม
ลิฟเลตไอหล่อ
ไอ้กูว่าแหละ เฮ้ยเดี๋ยวให้มันดูหล็อกเต็มที่
ไม่ลากนะฮะยกไม่ได้
โอ้โห
เนี่ย
รอจริง
มันเป็นอย่างนี้แหละ
เนี่ยมันจะติด
รอจริง
ถึงไม่ค่อยอยากตักให้ใคร
มา ขอบคุณมากครับนะ
เดี๋ยวไปหยิบตรงนี้
โอ้ย
นี่
อยากเห็นเหยื่อโอ้โหบอกแล้วเหยื่อเงาเงามา
เหยื่อเทพ เงามา
โอเคเฮ้ยโอ้โห โอ้โห
เอ้ยแจมแจม
ตัวอะไรโอ้โห
แจมแจมแจม
สวยจริงอ่ะโอ้โห
โอ้ ยกัดอันนั้นนี่หว่า
เต็มดอกเลยฮะ
ขอบคุณครับ
มา เอาครีมมาบ้างครีมมา
นี่ ในกระเป๋า
นี่ไง
นี่อันนี้ ไม่ใช่ครีมเนี่ย
เฮ้ย
หมุนที่ปึ้งเลยอ่ะแล้วไหม
ปึ้งเลยอ่ะ
เฮ้ยหนักได้แล้วมันเต็มปาก
หนักแล้ว
โอ้โห นี่แหละตรงหญ้านี่แหละเฮ้ยเตะคานใครวะ
อะไรเนี่ย
เรียบร้อยเอ้ยเฮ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 ้ยเอา เย้ ไอ้
มันกัดไอ้ตัวนี้นี่เอง
เลย
สีน้ำเงินมันกัดบ้างวะ
ขิงหน่อยขิงหน่อย
<laughs> มาตีไม้เดียวกินเลยอ่ะโอ้โห โอ้โห ไปวะ ไม่ไป เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเพื่อน
เช็คเบสทำงานแล้วครับ
ยอมจริงวันนี้วันของเขา สายใหม่ใหญ่ใช่ไหมโอ้โห ตรงเนี้ยขึ้นได้อยู่ ตรงนี้ทางขึ้นได้อยู่ แหม วันนี้วันของเขาจริงว่ะ ขึ้นตรงนี้แหละขึ้นตรงนี้แหละ โอ้โห บนนะลน
มาละลอยมาละ
เอ้ย เอาโอ้ยหัวใหญ่เพื่อนร้อน ไอ้
อ้วนว่ะ
โอ้โห อะไรของมึงวันนี้ วันนี้วันของเขาจริง
เหยื่ออะไรวะเหยื่ออะไรวะ
เหยื่อน้ำเบนครับ
อ๋อเหยื่อเบนเหรอกอหมุน
โอ้วันของเขาจริงเลยวันนี้
ยอดครับ เหยื่อน้ำเบนครับ Yes sir
วันเขาจริงเลยเนี่ย เอาอะไรมาผูกวะเนี่ย ครับผมวันนี้เพื่อนหล่อๆจริงครับไหนสัมภาษณ์หน่อยนี่
ดีครับ ยืน ยืนถูกจุดครับ
ยืนถูกจุดแล้วเป็นไงใช้เหยื่ออะไรบ้างวะ
ใช้ Hardcore Lipless
โอ้โห
กดไป3ตัวแล้วก็
เออ
ปลายางน้ำเช้า
เฮ้ย ปลายักษ์อะปลายักษ์อะไอปลายักษ์ตัวสุดท้ายเนี่ย
แล้วก็ปลายักษ์ตัวสุดท้ายเป็นเหยื่อ
โอ้
sinking จมโคง
โอ้โหจริงๆเลย
ตีไปก
ไม้เดียวเลยนะ
ไม้เดียวเลยปั้งเลย
แม่งมีลากยกลากพื้นไปเลยกิโลว่าประมาณ5อะไรมั้ย
ใช่ 4-5 โลได้
งานนี้ก็นั่งชิวแล้วอีกพักหนึ่งก็จะกลับแล้วครับ
สรุปไป7ตัวครับ
7 ตัว เย้ ยอมเขาจริงเลยอ่ะผมฝ่ายจะได้ตัวหนึ่งอ่ะน้ำเช้าคิดดูเด็กซ้ายกินขวากินคันหักคันกระเด็นผมแม่งไม่กัด งงเลยอ่ะ ไม่กระทบเบ็ดเลยดีกว่า <laughs> ถ้ากัดตุ๊บตับตุ๊บตับยังว่าไปอย่าง
แล้วกล่องอีกใบไปไหน กล่องอีกใบ
ของอยู่ในนี่
อยู่ในถัง
นะฮะเนี่ยฮะวันนี้ก็ ร้อนมากเราเริ่มพักๆกันแล้ว ปลาน้ำซาแล้วครับเดี๋ยวก็ชิ่งกันกลับแล้วครับ เดี๋ยวดูถ้าได้เพิ่มนะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแต่ตอนนี้อยากตกปลานิลแล้ว
อ้าว คันเบ็ดอยู่นู่นนี่ว่ะ
เดี๋ยวหัวจิกเล็กๆตกปลานิลเล่นอยู่ครับ
คุณนกทำไงให้มัน
ไป โอ้โห อะไรเนี่ยโอ้ยช่อนหรืองูเห่าวะเนี่ย โอ้โหช่อนหรืองูเห่าวะเนี่ยไหนเยี่ยวัดไซส์ดูดิโอ้ย เฮียหนึ่งโหหนึ่งคือ โอ้โหไหนยืดได้ชูแขนนี่ชูสุดแขน โอ้โหเฮียโคตรยาวเฮียมาช่อนหรืองูเห่าเนี่ย โอ้โหยาวจริง
ยาวจริง
โอ้โหยาวจริง เอ้มาแล้ว ใช่ครับมาแล้วปลาช่อนหนึ่งตัว เนี่ย ตบปลาช่อนเล่นแล้วครับ มันแล้ว ก็ ปลากระพงไม่กินแล้วครับ ปลาช่อนดีฝ่า
กัดตัวเดียวจริงๆตัวเล็กด้วย ทงเหรอไล่ช่อนเหรอ
ช่อนเบลเลอร์เลย
โอ้ยโดนจนได้เดี๋ยว
ลากขึ้นหน่อยลากขึ้นหน่อย ขึ้นหน่อย
แป๊บนึง อะไรอ่ะเรื่องอะไรอ่ะ
เอ้ยยังไงเหยื่อให้มันอยู่ในปากไว้
อยู่
คีบไว้ โอเคโอ้โห งามงาม โดนจนได้ ตัวที่สองอันเนี้ย
อ๋อ โอ้ยนั่งรู้ว่าจะกัดเรื่องกัดตึงเดียว
yes
หาย
โดนแล้วครับผมปลาช่อนไส้เครือ มาตกกระพงละเย็นๆก็ต่อด้วยปลาช่อนครับผม โอ้ยครับผัก ใหญ่ๆ
คือคำนวณก็เปิดไว้ทำอะไรอ่ะ
ฮะที่เปิดเอง
อ๋อ
มัน นั่งกองงๆใหญ่ครับ
โอ้ เออใหญ่ว่ะ เออ
เฮ้ย เฮ้ยปลาใครอ่ะ
ปลากู
โอ้ยสุดยอด เพื่อนผมเก่งเปล่า
น้ำแคะ
วิใสสวยด้วยอ่ะ
ใช่ โตบลากเลยอ่ะแบบยืนนั่งตีเฉยๆร้อนๆอ่ะ
ยอดนี่
ใหญ่เลยอ่ะ
ใหญ่
แต่ยาวสู้มึงไม่ได้หรอก ใครบอกว่าวันนี้มีแข่งปลาช่อนนะมึงเอาไปแดกไอ้เหี้ยยาวเป็นแขนเลย
โอ้โหแม่งยาว
แปดสิบ 80 เซนได้มั้งน่ะ
โอ้ยาวจริง
ยาวจริง
จริงเหรอ
ตีข้างๆแม่งกัดแบบพังเลย
เหรอ
เดี๋ยวไปลองข้างๆกัน
ข้างไหนข้างเนี้ย
เนี่ยข้างย่าเนี่ยกูตีไปเนี่ยกัดเนี่ยเห็นเงาน้ำนะเนี่ยตีเลาะย่างแม่งกัดปึ้งเลยอ่ะ เดี๋ยวไม่มีตะกั่ว
ลองดิลองโอ้โห สามตัวแน่นๆ ใหญ่มาก ตัวนี้ใหญ่มากเลยครับ
สามคน
มี 4-5 โล เอาละครับกลับแล้วกลับปลารวม จังหนับจังหนับ โอ้ยดูครับ ปลาช่อนตัวนี้ใหญ่มากยาวมากก็บอกว่ายาวมากแม่งอย่างก็งูเห่า
ศอกครับ ศอกได้
เฮ้ยแขน
แขนเลยใช่ไหม
เลยยังไม่ใช่หยิบมาวัดในแขนเลย นี่ครับ
เออใช่เนี่ยครับเนี่ย
แขนเลยทำรถวัดเลยเนี่ยใช่
ครึ่งเมตรเลยเนี่ย ครึ่งเมตรเลย
มี60-70 เซนได้อะตัวนั้นอ่ะอยากวัดเลยอะลน นี่ของผมไซส์ใหญ่อยู่ในนี้
ไปแข่งช่อนเงินแสนได้เลยเนี่ย
ของผมไซส์ใหญ่อยู่ในนี้
เวลาแข่งมันไม่โดนหรอก
อันนี้ผม งานเก็บ
แข่งโดนป๊อกดิ
นี่ครับ ครับกลับเลยครับพารวมวันนี้สุดยอดอยู่ในนี้2ตัวนะ นี่อยู่ในนี้2ตัว ครับผมต้องลาแค่นี้ครับผม สวัสดีครับกับ อันนี้ก็เรียกแมทเลยนะแมทนะ อันนี้แมทอะไรนะหล่น ใครจัดนะ
พี่เปียกบาง
อ๋อพี่เปียกบางปืนจัดนะครับจัดที่บางพีน้อย
ปืน
ใช่ใช่บางน้อย
นะ เล
วัดปีกา
ยของด่านมานิดนึงวัดปิกาครับ นี่ครับโอ้ยช่อนหล่นใหญ่มากวันนี้วันของเขาจริงอ่ะผมตามไม่ทันยิงยอม วันนี้เขาตีอะไรก็กิน
ยกให้
ตีแล้วกัด
ตีอะไรก็กิน
มีอะไรให้กิน
โอ้โห โอ้โห
10 ตัวครับปลารวมวันนี้
โอ้โหมึงอะนะ
มา
กูกี่ตัววะ
<laughs> สี่มั้ง
ถ้ารวมปลานิลด้วยอ่ะ ไอ้รวมปลานิลกูก็ 8-9 ตัวนะ
รวมของผมแล้วใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ
เกิน10
โอ้โหแน่นๆหลังครับปลาใหญ่มากครับแมตช์นี้
ตัวนี้
ค่าเสียหายคันละ 1,000 บาทแต่ตัวนี้หล่อมากเลย
ใช่ครับหล่อสุด
บ่อหลังโอ้โหใหญ่จริง โรนกูขอตัวเดียว
ตัวนี้
<laughs> ตัวเนี้ย
เอาตัวเล็กผมมาแลกกับตัวนี้เอา
ไปกลับบ้านเอาช่อนอย่าลืมหลัวไปช่อนโอเค โอ้ยช่อนก็ดุ ชงก็ได้ เต็งๆเด็ดจริงๆ
แต่ผมมาตรงคอนเซ็ปต์ผมนะวันนี้
กูได้รองแชมป์นะเว้ยปลาช่อนกูได้รองแชมป์นะเว้ย
เว้ย วันนี้ผมมาตรงคอนเซ็ปต์ผมนะเอาพองงเต้งงงมาแบบงงๆเลย
เดี๋ยวมาดูปลารวมของ คนในทริปนี้ฮะไซส์ยังไง ใหญ่ๆทั้งนั้นดูนี่โอ้โห
โอ้ย
ดูไซส์ฮะนี่
สามตัวครับ
สามตัวนี้ก็แน่นอน โอ้ยนะครับ โอ้ยบักกัก บักกัก แต่ละคน